สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กาชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้ ไปดูมุมมองของกูรูและร้านพูถูกกฎหมายที่อังกฤษกันนะครับในเรื่องของสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือกลุ่มเต็งแชมป์กลุ่มม้าเต็งที่จะเข้าเส้นชัยในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้สองคือกลุ่มหนีตกชั้นนะฮะปีนี้น่าจะสนุกไม่น้อยเลยทีเดียวมุมมองของกูรูร้านพูมองกันว่ายังไง สามในเรื่องของดาวซันโวครับนี่เนี่ยเป็นการขับเคี่ยว ที่สนุกเข้มข้นไม่แพ้ปีอื่นๆนี่คือสามข้อนะครับที่จะเป็นมุมมองของทางฝั่งกูรูและร้านพูถูกกฎหมายที่อังกฤษนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาอย่างชัดเจนแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางการ Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่กลุ่มแรกกันก่อนนะครับกลุ่มหัวตารางทีมม้าเต็งทีมลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับ มุมมองของกูรูมุมมองของสื่อร้านพูเป็นยังไงไปว่ากันเลยตอนนี้นะครับเข้าสู่ในช่วง Boxing Day นะครับในช่วงคริสต์มาสหรือว่าเป็นช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับทีมไหนก็ตามทีที่ วาดฝันถึงการที่จะเป็น King of England ในบั้นปลายของซีซั่นนี้นะครับร้านพูมองยังไงกูรูมองแบบไหนสิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้เนี่ย ตัวเลขแฮนดิแคปรวมถึงเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์เนี่ย ผ่านไปเกมต่อเกม มันเริ่มที่จะเพิ่มขึ้นสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยที่ขับเคี่ยวมากับอาร์เซนอลและก็เชลซีแต่ เปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์ของหงแดงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบสอง ล่าสุด แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับการคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้เพราะว่าเป็นจ่าฝูงของคริสต์มาสและส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทีมไหนก็ตามทีที่แตะ หมายเลขหนึ่งหรือว่ายึดหัวหาดเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในช่วงคริสต์มาส มักจะลงเอยด้วยความเป็นแชมป์ แต่มันก็มีอยู่บางมุมครับที่บอกว่ามันเร็วเกินไปมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอกมันยังมีปัจจัยองค์ประกอบอีกหลายๆอย่างตลอดเส้นทางกว่าจะถึงในวันสุดท้ายนัดที่สามสิบแปด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับร้านพูกูรู มองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าอาร์เซนอลหงแดงดีกว่าเชลซี ในแง่ของอะไรครับในแง่ของ การสานต่อที่ดูจะสมดุลมากๆของทางฝั่งกุนซืออาร์เนอร์ ใครต่อใครตอนแรกเนี่ยคิดว่า เมื่อหมดยุคเจอร์เกนคล็อปลิเวอร์พูลพังแน่นอนเต็มที่เต็มกลืนคือการลุ้น top four แต่มันไม่ใช่ครับเพราะว่านับก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเตะกับเลสเตอร์สิบหกเกมหงแดงฟาดแต้มไปถึงสามสิบเก้าคะแนนครับถือว่าเป็นตัวเลขที่เกินคาดตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่นและตอนนี้นะครับร้านพูกูรูต่างมองว่าตอนนี้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลในทีมชุดนี้เนี่ย มีความใหญ่มากพอนะครับที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนแทนกันในแต่ละเกมอาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บหายไปบ้างแต่ผู้เล่นคนที่มาแทนก็ ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมทดแทนกันได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะเดียวกันดาราตัวเอกๆไม่ได้มีใครบาดเจ็บรบกวนถ้ามองถึงแกนหลักซาร่ายังอยู่ร่างกายดีนะครับแดนกลางก็กราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์นะครับรวมถึงฟานได เห็นไหมครับก็ยังอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาหายไปบ้างบางคนแต่ก็ยังมีคนทดแทนกันได้แบบไม่ได้มีปัญหามากนักรวมถึงบรรยากาศในการทำงานที่เขาว่ามันคือส่วนสำคัญสำหรับทีมไหนก็ตามทีที่จะเป็นแชมป์ อาร์เซนอลเชลซีมีบรรยากาศที่ดีแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันดีอย่างน่าเหลือเชื่อ ดูเหมือนว่ากุนซืออาร์เนอร์ มีพระเดชพระคุณในการที่จะ ทำให้ทีมทีมนี้มีความกลมเกลียวมีความสมัครสมานสามัคคีถ้าคุณได้ดูในคลิปการซ้อม คลิปนอกสนามคลิปในระหว่างห้องยิมคุณจะเห็นได้ว่าบรรยากาศของลิเวอร์พูลเนี่ย มีแต่รอยยิ้ม ดูหน้าตาสดใสดูดีมีชีวิตชีวาทุกคนหยอกล้อกันได้ทั้งหมดนะครับเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วรู้สึกว่าเป็นทีมทีมเดียวกันเท่านั้นไม่พอวิธีการเล่นของกุนซืออาร์เนอร์ในซีซั่นนี้มันชัดเจนมันจับต้องได้แล้วมันรู้สึกได้ว่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลในแต่ละคนสามารถยืนระยะได้แบบตลอดรอดฝั่ง ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายยังคงมีพลังเหลือเฟือในการไล่บี้คู่แข่ง เพราะว่าหงแดงในซีซั่นนี้สามารถยืดหยุ่นผ่อนหนักผ่อนเบาได้ตามสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ตรงหน้า และมันทำให้ผู้เล่นไม่ต้องไป วิ่งใส่เต็มไม่ต้องไปใส่หมดพลังเหมือนในช่วงยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่แบบ สี่ห้าทีแรกมาแบบดุดันเกรี้ยวกราดเลย แต่หลังจากนั้นมีเหี่ยวปลาย นะครับฮึดไม่ขึ้น แล้วก็ไม่มีก๊อกสองก๊อกสาม แต่มันไม่ใช่สำหรับทีมของอาร์เนอร์ที่คุณก็เห็นได้ว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยสี่สิบห้านาทีหลังเนี่ยโอ้โหลิเวอร์พูลมีประตูเกิดขึ้นบ่อยครั้งและเป็นปัจจัยที่โคตรสำคัญที่ทำให้หงแดงสามารถโกยแต้ม นะครับโกยแต้มสำคัญสำคัญเนี่ยได้มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือประสิทธิภาพเนี่ยในครึ่งเวลาหลังในการยิงประตูดูดีกว่าในครึ่งเวลาแรก ในขณะเดียวกันครับ คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลกับเชลซีเอ้ามีสะดุดนะครับสะดุดช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ ร้านพูกูรูต่างคิดว่า การยืนระยะนี่มันสำคัญนะบางทีอาร์เซนอลกับเชลซีอาจจะแพ้ภัยตัวเองนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยแบบจะเชื่อกันเท่าไหร่ว่า สุดท้ายแล้วอาร์เซนอลกับเชลซีดันมาสะดุดติดติดกันด้วยน้ำมือของเอเวอร์ตันซึ่งเป็นอาริ ตัวฉกาจร่วมเมืองลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเต็งสองถูกต้องไหมครับในมุมของกูรูแล้วก็ commentator รวมถึงร้านผู้ถูกกฎหมายที่ยังวางอาร์เซนอลเป็นเต็งสองนะด้วยอัตราแบบ เจ็ดสอง เอาผลไม้สองลูกไปแลกเจ็ดนะครับก็ถือว่ายังยังคงตามหลังทางฝั่งของลิเวอร์พูลอยู่ ซึ่ง อาร์เซนอลจะมีบททดสอบบทที่ท้าทายอยู่ในทุกช่วงของเวลา นะครับอย่างที่คนรู้ฮะว่าที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็เจอบทท้าทายก็คือในตอนที่ไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดสักพักหนึ่ง ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ตอนที่ไร้เงาโอเดการ์ดอาร์เซนอลไม่เหมือนเดิม ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการในการเล่นเกมรุกหายไปพอสมควร นะครับเพราะว่ามันไม่มีคนที่จะคอยมาแจกจ่ายบอลคนคอยทะลุทะลวงเล่นชิ่งหนึ่งสองกับเพื่อนรวมถึงการที่ขยับขึ้นไปอยู่ข้างหน้าแล้วมีประตูเกิดขึ้น ในพื้นที่ว่างตรงนั้น นะครับแต่พอมีปุ๊บโอเค อาร์เซนอลกลับมา กระฉับกระเฉงมากขึ้นมีชีวิตชีวาโดยทันทีและมีประสิทธิภาพในเรื่องของเกมรุก แต่ตอนนี้บททดสอบครั้งสำคัญคือการไม่มีบูโยซาก้าตรงนี้แหละครับก็เลยทำให้กูรู commentator ร้านภูมองว่าอืมมันน่าสนใจนะ จะ cover ตรงนี้ได้ไหมถ้าไม่ใช้ซาก้าจะใช้ใครกราเบียมาติเนลลี่ไหมหรืออย่างไรหรือจะเป็นกราเบียเชซุสคือมันมีเครื่องหมายคำถามตามมา รวมถึง มิเคลอาร์เตต้าอาจจะคิดมากอาจจะรักพี่เสียดายน้องใช้ไคฮาวเวสดีกว่าในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าทั้งๆที่คุณก็มีกองหน้าธรรมชาติ อย่างกราเบียเชซุสรวมถึงในจังหวะที่เจอกับทีมที่เล่นเกมรับได้ดี อาร์เซนอลมักจะมีปัญหาในการเจาะประตูคู่แข่งกับทีมเหล่านี้ แต่ถึงอย่างไรร้านพูยังยกนิ้วให้อาร์เซนอลน่าจะเป็นผู้ไล่ล่าที่น่ากลัวของลิเวอร์พูลเพราะว่าอาร์เซนอลเอง มีประสบการณ์ตรงนี้มาถึงสองปีติดๆกับการแข่งขันกับทางด้านแมนซิตี้ นะครับแต่อยู่ที่ว่ามิเคล อาร์เตต้าจะมีวิธีการจัดการบริหารภายในยังไงเพื่อให้ทีมเอาชนะในเกมที่ต้องชนะอย่าได้พลาดอีกกับในเกมที่เจอกับทางเอเวอร์ตันเกมนั้นๆมันต้องมีสามแต้มใส่กระเป๋าครับแต่ดันทิ้งสองแต้มไปอย่างน่าเสียดายส่วนเต็งสามนะครับในมุมของกูรูตอนนี้ร้านพูตอนนี้ก็ยังยกให้กับทางด้านของ เชลซีนะครับเชลซีของเอนโซ มาเรสกาได้รับคำชมนะครับคือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปอย่างสิ้นเชิงจากซีซั่นที่แล้วเล่นฟุตบอลสนุกเกมรุกน่ากลัวมีประสิทธิภาพนักเตะมีความ เชื่อใจซึ่งกันและกันมี passion เกินร้อยนะครับแล้วก็มีขุมกำลังเชิงลึกที่ทั้งใหญ่และก็ยาวด้วยนะครับสามารถสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้แบบตลอดเวลาแต่จุดหนึ่งที่กูรูร้านภูมองว่า เชลซียังไม่น่าจะใช่ คู่แข่งของลิเวอร์พูลไปจนสุดทางนั่นเพราะว่าประสบการณ์ที่ยังอ่อนกว่าทั้งลิเวอร์พูลชุดนี้ที่ยังมีแกนหลักสำคัญในช่วงตลอด สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมารวมถึงอาร์เซนอลเองก็ดูดีกว่าทางเชลซีเมื่อยังอ่อนประสบการณ์ก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นมันลดถอยน้อยลงนะครับในขณะเดียวกันครับ กองหน้าตัวเป้าโป้งปิดบัญชี ร้านพูกูรูยังไม่ได้เชื่อมั่น ในเคสของนิโคลัสแจ็กสันเท่าไหร่นะครับ คือถ้ามันเป็นเหมือนในเกมกับ everton บ่อยๆที่มีโอกาสแต่คุณมีโอกาสปุ๊บเนี่ยแล้วคุณต้องทำให้ได้เลยแต่กลายเป็นว่านิโคลัสแจ็กสันทำไม่ได้แบบนั้น ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ทำให้ร้านพูยังมองว่า ยังไม่น่าถึงขั้นที่จะขยับไปแซงหน้าทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลในขณะเดียวกันครับในเรื่องของเกมรับที่ยังไม่นิ่งนะฮะเกมรับยังมีปัญหาเกมรับยังคงขาดความละเอียดความความรอบคอบไอ้ตรงนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ ร้านพูยังมองว่าเชลซีเป็นแค่เต็งสาม ส่วนเต็งสี่นะครับโอ้โหเป็นแมนซิตี้นะฮะเหลือเชื่อปะล่ะแล้วดูจากความน่าจะเป็นเนี่ยมันค่อยๆห่างไกลห่างไกลไปทุกๆสัปดาห์จากที่เคยเป็นเต็งหนึ่งตอนนี้อยู่เต็งสี่แล้วต้องเอาผลไม้หนึ่งผล ไปแลกผลไม้ถึงสามสิบสามลูก นะฮะคือมันไกลมาก ไม่มีใครเชื่อแล้วนะครับว่า แมนซิตี้จะสามารถแซงทั้งเชลซีอาร์เซนอลลิเวอร์พูล ไปเป็นแชมป์ ส่วนแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลเป็นเต็งห้าครับและสเปอร์กับแมนยู เป็นเต็งหกร่วมกันด้วย ความห่างไกลที่สุดกู่เลยนะครับนั่นคือร้านพูนั่นคือมุมมองจากกูรูนะครับในกลุ่มของ แชมป์ทีนี้ไปดูกลุ่มที่สองครับกลุ่มหนีตกชั้นครับ กูรูมองยังไงร้านพูมองแบบไหน คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีบางสำนักครับที่หยิบเอา everton ไปอยู่ในโซนสีแดงโซนสีแดงหมายถึงว่าเป็นโซนตกชั้นนะครับอันดับหนึ่ง สอง สามจากท้ายตารางเนี่ย everton ของชอนไดส์เคยอยู่ตรงนั้น นะครับแต่พอหลังๆมาถ้า ใครได้ดูในสามเกมหลังสุดนะครับก่อนที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นสามเกมที่ everton ทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม นั่นเป็นเพราะว่า คู่เซนเตอร์เป็นคู่เดิมนะครับแดนกลางเริ่มที่จะรู้อกรู้ใจกันเจสเปอร์ลิมตอมเริ่มกลับมา เอ ดี ไอ ยังอยู่ นะครับ แบ็คขวาซ้ายโอเคถือว่าพอใช้ได้นายประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับก็ ช่วยเหลือทีมได้มากพอมีเกมรับที่เหนียวมีแดนกลางที่ดีขาดเหลืออย่างเดียวครับคือประตู แต่ว่าแค่นี้นะครับแค่สองส่วนเนี้ย หลังและก็กลางทำให้ความเชื่อมั่นของกูรูเนี่ย นาทีนี้ไม่ได้มองว่า everton จะตกชั้นนะครับกลับกลายเป็นเลสเตอร์หล่นไปนะครับอิปสวิชทาวน์อยู่ตรงนั้นเซาท์แฮมป์ตันเป็นบ๊วย คือเหมือนกับว่าตีตาจองแล้วว่าสามทีมเนี้ยมีโอกาสตกชั้นมากที่สุดซึ่งเป็นสามทีมน้องใหม่แม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะมีการเปลี่ยนโค้ชนะครับมาเป็นอีวานยูริชเฮดโค้ชคนใหม่ครับแต่ก็ต้องบอกว่าด้วยคุณภาพของผู้เล่นชุดนี้ของนักบุญและรวมไปถึงประสบการณ์ของผู้เล่นในชุดนี้ของนักบุญรวมถึงเวลาที่มันน้อยนิดมากของอีวานยูริชในการที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจรู้จักนักเตะกลุ่มนี้ให้มันมากขึ้นและก็ดีขึ้นมันยังน้อยเกินไป ซึ่งนั่นทำให้นักบุญเองที่มีปัญหาเรื่องของเกมรับอยู่แล้ว ถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งเลยที่จะตกชั้นแน่ๆไม่ช้าก็เร็วอาจจะไม่ต้องลุ้นถึงนัดที่สามสิบหกบางทีนัดที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย เซาอาจจะแต้มขาดเลยก็ได้ขณะที่เต็งสองที่ตกชั้นเป็นอิปสวิชทาวน์ของเคียนแมคแคนนาคือแมคแคนนาทำอิปสวิชได้ดีนะครับเป็นบอลที่ดูสนุกบอลที่ดูตื่นตาตื่นใจครับแต่ ในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าคุณเกมรับยังไม่นิ่งยังไม่แข็งแกร่งพอคุณก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้บทที่จะชนะคุณทำได้เพียงแค่เสมอบทที่จะได้แต้มหนึ่งคะแนนแต่คุณกลับโดน แล้วก็มาเสียแต้มแล้วก็ไม่ได้แต้มเลยแต้มโบอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้อิปสวิชทาวน์เองก็ด้วยคุณภาพขุมกำลังที่มีขีดจำกัด อาจจะเป็นเต็งสองในมุมมองของร้านพูส่วนเต็งสามตอนนี้เป็นเลสเตอร์ครับเลสเตอร์ในมุมมองของร้านพูแล้วก็กูรูเขามองว่าเลสเตอร์ชุดนี้ยังดูเบาเกินไปยังไม่มีความเขี้ยวมากพอที่จะเอาตัวรอดอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันสถานการณ์ที่ต้องแบบชี้เป็นชี้ตายเพราะว่าเกมรับของตัวเองก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับงานประตูมือสองก็ไม่สามารถทำหน้าที่ได้เท่ากับมือหนึ่ง นะครับรุสเฟนสรอยอาจจะอ่อนประสบการณ์ในเรื่องของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับรวมถึง ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ เราได้เห็นว่าเวลาที่เลสเตอร์ยุบก็ยุบทันทีเหมือนในเกมเจอกับทางวูฟไงมันก็เลยทำให้เลสเตอร์ถูกจับ อยู่ในโซนสีแดง ส่วนเต็งสี่ที่ตกชั้นกลายเป็นวูฟนะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับแต่ก็เดี๋ยวต้องขอดูอีกสักระยะหนึ่งอีกสัก สามถึงสี่ นัดข้างหน้าในขณะที่ everton คือเต็งห้านะครับที่จะตกชั้นนอกนั้นก็จะเป็นคริสตัลพาเลซ แล้วก็เวสต์แฮมอะไรแบบนี้นะครับนั่นคือร้านพูกูรูที่มองกันสำหรับ มองไปที่กลุ่มตกชั้นทีนี้ปิดท้ายกันที่ประเด็นที่สามนะครับดาวซันโวปีนี้น่าสนใจ คุณเชียร์ใครบ้างครับ ดาวซัลโวในปีนี้ซาร่าของลิเวอร์พูลไหม หรือจะเป็นฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือจะแหวกแนวไปยังอเล็กซานเดอร์อีซักของนิวคาสเซิลมุมมองของกูรูและก็ร้านพูนะครับ ยกให้โมซาร่าเป็นเต็งหนึ่งในการที่จะคว้ารางวัลดาวซัลโวประจำซีซั่นนี้ เพราะว่าตอนนี้นะครับ โอ้โห เอาช้างมาฉุดก็หยุดไม่อยู่ตอนนี้ เพราะฟอร์มแรงจริงๆ อันนี้ต้องปรบมือให้กับโมซาร่าเลย ยิ่งแก่ยิ่งเก่ง ขนาดวัย สามสิบสอง ปีแล้วนะครับ ยังสดยังหนุ่ม ยังเฉียบเหมือนเดิม ก่อนที่โมซาร่าจะนำลิเวอร์พูลเนี่ย เจอกับทางเลสเตอร์ ยิงไปแล้ว สิบห้า ประตู แอสซิสต์อีก สิบเอ็ด ครั้ง เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกเลยนะครับ ที่ทั้งยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้แตะหลัก สอง หลักครับ ซึ่งเขาทำได้ก่อนวันคริสต์มาสที่ผ่านมาไม่เคยมีใครคนไหนที่ทำได้เหมือนโมซาร่าเลย และตอนนี้รั้งอันดับ สี่ ดาวซัลโวตลอดกาลของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ที่จำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า ประตู ร่างกายก็ดี ความมั่นใจก็มา คุณภาพของทีมก็เยี่ยม กุนซืออาร์เนอร์ก็สามารถ support ในตัวของโมซาร่าได้ ถ้าไม่เจ็บไม่แบนโมซาร่าจะยิงไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ มันก็ไม่แปลกที่ร้านพูยกให้โมซาร่าเป็นเต็งหนึ่ง ส่วนเต็งสองคือเออร์ลิง บรอลต์ฮาแลนด์คู่แข่งของซาร่านี่แหละ นี่ขนาดแมนซิตี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วหลายๆเกมเออร์ลิง บรอลต์ฮาแลนด์ก็โดนตัดท่อน้ำเลี้ยงด้วย แต่ตัวเลขของเออร์ลิง บรอลต์ฮาแลนด์ยังถือว่าใช้ได้ สิบสาม ลูกนะครับ ตามหลังซาร่าอยู่นิดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขากำลังมองอยู่ว่าแมนซิตี้จะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าปืนฝืดมากนะครับ ไม่ใช่เออร์ลิง บรอลต์ฮาแลนด์คนเดิม สิบสอง เกมหลังสุดนะครับ เออร์ลิง บรอลต์ฮาแลนด์ทำประตูได้เพียงแค่สาม ทั้งที่ ห้า เกมก่อนหน้านั้นกดไปถึง สิบ ประตู และตอนนี้นะครับ กูรูร้านพูต่างโฟกัสไปที่อเล็กซานเดอร์อีซักครับ ดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลซึ่งตอนนี้ยิงประตูแตะหลัก สอง หลักไปแล้ว เช่นเดียวกันกับโคพาเมอร์ของเชลซี ไม่ใช่กองหน้าก็จริง แต่มีโอกาสในการยิงประตูแทบจะทุกเกม ทั้งอีซักทั้งโคพาเมอร์ต่างถูกมองว่าจะเป็นม้ามืดนะครับ ในการที่จะโผล่พรวดขึ้นไปคว้ารางวัลดาวซัลโว นอกนั้นเป็นนิโคลัสแจ็กสันของเชลซีครับคริสวูดของฟอเรสต์แต่ผมมองว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น ดาวซัลโวน่าจะแข่งกันซาร่า ฮาแลนด์ อีซัก และโคพาเมอร์ แต่ดูทรงแล้วโมซาร่าก็จะมีโอกาสมาก เพราะตอนนี้คือลิเวอร์พูลเล่นได้ดีแทบจะทุกเกมเลยนะครับ นั่นคือ สาม part สาม ส่วน สาม ข้อในมุมมองของกูรูและความคิดเห็นจากร้านครูถูกกฎหมายนะครับ ฟังกันจบอย่าลืม คิดเห็นอย่างไรก็ช่วยส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะฮะฝากติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วย เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ